ครูอ้อยวันนี้นะคะครูอ้อยมีดินสอสีสวยมาฝากกับนักเรียนทุกคนดีใจไหมคะ
ฉันกินชมพู่
เก่งมาก
คุณครูสอนให้มีความรู้
หนูมีคุณครูเป็นคุณหมอ
คุณครูเฝ้ามองดูนักเรียนเติบโตทุกวัน
คุณครูมีพลังวิเศษ
คุณครูสอนหนูให้รู้จักการแบ่งปัน
มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
มีจิตอาสา
รู้จักความพอเพียง
รักสิ่งแวดล้อม
คุณครูมาเยี่ยมหนูและเพื่อนๆที่บ้านด้วยค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ไทย ครองใจทั่วโลก คือการที่เด็กไทย
มีคุณครูที่รักเด็ก
เด็กไทยมีคุณครูดี เด็กไทยทุกคนเก่งและมีความสุข
อารมณ์ดีจิตใจดี
มีครูคอยให้กำลังใจ
สร้างความประทับใจไปทั่วโลก
ทำกิจกรรม
คุณครูสอนให้เรารักความเป็นไทย ทำให้วัฒนธรรมไทย ดังไกลไปทั่วโลก ซอฟต์พาวเวอร์ในใจของผม คือคุณครูทุกคนในโลกนี้ ที่แสนใจดีต่อนักเรียน พาเด็กๆไปเปิดโลกกว้าง พาไปทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ คุณครูมีพลังแห่งความสุข ที่ครองใจเด็กๆอย่างผม และเพื่อนๆให้มีความสุขไปด้วย ผมเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกคน ขอบคุณพลังแห่งความรัก ที่มอบให้ผมและเพื่อนๆ
พวกเรารักคุณครูที่สุดในโลกเลยครับ